สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆ วันนี้ใหม่มีรถ 4 ประตูมาให้พี่ๆดูกันอีกแล้ว สวยๆดุดันแบบนี้ ผ่อนถูกผ่อนสบายราคา 625,000 บาทนะคะ คันนี้ผ่อน 12,000 บาท พี่ๆได้ปี 2018 กันเลยนะคะ ออกง่ายผ่อนถูกเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ สนใจพี่ๆติดต่อใหม่มาได้ที่เบอร์ 090-265-9010 นะคะ เดี๋ยวใหม่ทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ พี่ๆออกได้ทุกอาชีพเลย มีปัญหาตรงไหนปรึกษาใหม่ได้ทุกเคสเลยนะคะ ใหม่พร้อมยินดีให้คำปรึกษาปัญหาทุกเคสเลยนะคะ พี่ๆ รถเรารับประกันโครงสร้างนะ ไม่มีตัดต่อตัวรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักมาอย่างแน่นอน หากพี่ๆคนไหนตรวจเจอว่าพลิกคว่ำมา ชนหนักมาหรือจมน้ำมารถสภาพไม่ดีเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ พี่ๆ เราอยากให้พี่ๆสบายใจได้กันเลยนะคะ ก่อนอื่นใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ใหม่ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปต่อๆไป ถ้ามีรถเข้าใหม่มาเดี๋ยวใหม่เอามาให้ดูอีกนะคะ เดี๋ยวใหม่พามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยค่ะ ตัวนี้บอกอีกรอบนะคะ Toyota Hilux Revo คันนี้ปี 2018 นะคะ ราคา 625,000 บาท ไมล์ 140,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะพี่ๆ ผ่อนอยู่ที่ 12,000 บาทนะคะ เครดิตดี พี่ๆ ฟรีดาวน์กันไปได้เลยนะคะ เครดิตดีเข้าเงื่อนไขเราได้ดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นที่ 2.59 ตลอดอายุสัญญาเลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวใหม่พามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะ ตัวนี้โคมไฟสวยๆแบบนี้เลย Hilux ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ด้านๆแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ ดูหรูหรามากเลยค่ะ ตัวนี้ไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ หลอดลูกแก้วด้านข้างเป็นหลอดไฮโดรเจนนะคะ ตรงนี้มีไฟ daylight ให้ด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้ ดูค่ะ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ โปรเจคเตอร์แบบนี้ ด้านข้างเป็นโครเมียม สวยๆแบบนี้ดำเงาแบบนี้สวยมากเลยนะคะพี่ๆ ด้านหน้ากระจังหน้าเป็นแบบรังผึ้งนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าใหญ่ๆ อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย รอบๆเป็นโครเมียม สวยๆแบบนี้ ป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้ด้านข้างก็เหมือนกันเลย รถไม่ช้ำเลยนะคะคันนี้ สวยๆแบบนี้ผ่อน 12,000 ใช้งานได้สบายเลยนะคะ ขับรถทางไกลได้หมดเลย อันนี้จะเป็นแม็กนะคะล้อแม็กเดี๋ยวเราขัดแม็กให้ฟรีกันไปเลยค่ะพี่ๆ ตอนนี้จะเป็นแม็กขอบ 18 นะคะ ยางร่องยังลึกอยู่เลย ใช้กันได้อีกยาวๆเลยค่ะพี่ๆ สวยๆแบบนี้ แม็กมีรอยตามสภาพการใช้งานนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวเราขัดให้ใหม่หมดเลยค่ะ เรามาดูซุ้มล้อนะคะ โช้ค ซุ้ม โช้คเดิมนะคะ เดิมโรงงานเลยน็อตเดิมไม่มี ปรับเปลี่ยนตัดแต่งใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใหม่พามาดูด้านข้างที่เหยียบนะคะ ยังใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆกระจกเป็นโครเมียมด้านบนนะคะ ไฟเลี้ยวตัดอยู่ตรงกลางแบบนี้ สวยๆแบบนี้ด้ามจับเป็นโครเมียมนะคะ ด้านในห้องผู้โดยสารกว้างขวางมากเลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวใหม่พามาดูนะสี่ประตูแบบนี้เลย ห้องผู้โดยสารกว้างมากครอบครัวใหญ่ใหม่แนะนำเลยนะคะ ภายในคุมโทนด้วยสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์เงินแบบนี้สวยๆแบบนี้ ดูนะคะ โครงสร้างเดิม ไม่มีเปลี่ยนประตูมาอย่างแน่นอนค่ะ เราเน้นโครงสร้างนะคะ เบาะอันนี้ยังเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าเป็นกำมะหยี่สวยๆแบบนี้มีลวดลาย เกียร์ธรรมดาอันนี้มีจอมาให้พร้อมนะคะ กระจกด้านบนสวยๆแบบนี้ห้องผู้โดยสารกว้างมากเลยค่ะพี่ๆ เรามีวารันตีเครื่องเกียร์ให้ 30 วันนะคะ ดูกระจกค่ะ กระจกแท้โตโยต้าเลยนะคะ เรามีวารันตีเครื่องเกียร์ให้ 30 วัน พี่ๆเอาไปขับเลยค่ะ แล้วถ้าเครื่องมีปัญหายังไง พี่ๆ กลับมาหาใหม่ได้ตลอดเลย เพราะใหม่มั่นใจได้ว่ารถเรา ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะพี่ๆ แต่ถ้ามีปัญหาพี่ๆกลับมาหาใหม่ได้ตลอดเลยนะคะ ดูค่ะโครงสร้างน็อตไม่มีปรับเปลี่ยนอย่างแน่นอนใหม่กริบขนาดนี้นะคะ ดูค่ะใหม่ให้ดูเม็ดอาร์คนะ เม็ดอาร์คเดิมเลย ไม่มีเพี้ยนไปเลยสักนิดนึงนะคะ ใหม่พาวนรอบๆรถดีกว่าเนาะเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้ากันตัวนี้ แม็กเหมือนกันนะคะ ยางเหมือนกันทั้ง4ล้อเลย ซุ้มเดิม อันนี้มีขอบซุ้มล้อให้ด้วยนะคะ ตัวนี้สวยๆแบบนี้เป็น ดำด้านนะคะ แต่ตัวรถเป็นดำเงาสวยๆแบบนี้ หลอดไฟด้านหลังนะคะ เป็นหลอดไฟไฮโดรเจนเหมือนกันนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้ด้านเปิดมีไฟเบรกให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ด้ามจับเปิดเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้ที่เหยียบด้านล่างเป็นโครเมียมเลยนะคะ สปอร์ตหรูหราเท่ดุดันมากเลยค่ะคันนี้ด้านบน ข้างหลัง กว้างนะคะ ถึงเป็น4ประตูแต่ก็กว้างใช้งานเก็บของได้เยอะเลย สวยๆแบบนี้เดี๋ยวใหม่พาไปดูในห้องผู้โดยสารกันดีกว่านะคะ อย่าลืมนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์รายละเอียดอย่างอื่นเพิ่มเติมอยากรู้ทักมาหาใหม่นะคะ ของเราไม่แท้ไม่เดิม ศูนย์เดิมโรงงานประวัติศูนย์ทุกคันค่ะ พี่ๆสามารถไปเช็คประวัติรถได้ที่ศูนย์บริการทุกสาขานะคะ ดูค่ะ คุมโทนด้วยสีดำตัดด้วยสีเทาแบบนี้สวยๆ ที่เปิดประตูเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้ ปรับกระจกอัตโนมัติแบบนี้ล็อกกระจก หมุน ซ้ายแล้วก็ขวานะคะลำโพงด้านล่างโครงสร้างเดิมเลยน็อตเดิม ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ พวงมาลัยเป็น มัลติฟังก์ชันนะคะ ดูค่ะ เกียร์ธรรมดาจอ Android สวยๆ แบบนี้เลย แอร์เป็นแบบเป็นพัดลมนะคะ แล้วก็แอร์แบบนี้เป็นแบบหมุนเปิดได้เลย ห้องผู้โดยสารกว้างมากเลยนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจติดต่อใหม่มาเลยนะ เดี๋ยวใหม่พาไปดูหน้าห้องเครื่อง ดูค่ะ เม็ดอาร์ค เดิมทุกจุดนะคะ ใหม่พามาดูรายละเอียดด้านหน้าห้องเครื่องกันเลย สวยๆแบบนี้ เรามีบริการฉุกเฉินแถมให้ฟรีพี่ๆฟรี1 ปีเลย ไม่ว่าจะรถดับแบตหมด เครื่องมีปัญหาพี่ๆโทรบริการฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง ทั่วประเทศไทยได้เลยค่ะ พี่ๆเดี๋ยวใหม่แถมไปให้1 ปีเต็มๆเดี๋ยวใหม่พาไปดูหน้าเครื่องยนต์กันเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูในห้องเครื่องกันเลย ตัวนี้เป็นเครื่องโตโยต้ามีฝาครอบสวยๆแบบนี้ใหม่กริบแบบนี้เลยนะคะน็อตเดิมไม่มีรอยไขเลยเม็ดอาร์ครูเดิม น็อตเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมแบตเตอรี่ยังใหม่อยู่เลยนะคะ มีป้ายให้เลยนะคะคันนี้ ใหม่พามาดู น็อตเดิมไม่มีรอยไข ไม่มีรอยปรับเปลี่ยนแน่นอน เราไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์คคมชัดทุกจุดเลยค่ะพี่ๆดูนะคะ หรือว่าใครสนใจมาดูรถ ได้ที่เสรีไทย 68 แยก 1 เลยนะคะ ติดต่อใหม่มาก่อน หรือว่าใครอยากดูละเอียดกว่านี้ พี่ๆทักมาเลยนะ อยากดูจุดไหน เดี๋ยวใหม่ถ่ายไปให้ดูนะคะ ดูค่ะ โครงสร้างเดิมเลย น้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหล ไม่มีสายไฟขาด ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ มาค่ะ หากพี่ๆคนไหนสนใจ รถคันนี้ ปี 2018 ผ่อน 12,000 บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นดอกเบี้ยพิเศษ 2.59 ได้เลย ฟรีดาวน์ได้ค่ะ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ หากพี่ๆคนไหนสนใจอย่าลืมติดต่อใหม่มานะคะ เบอร์ด้านล่างใหม่ทิ้งไว้ให้แล้ว สำหรับคลิปนี้ใหม่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ